เบาไว้เบาเบา เฮ้ยกินขวากินขวา
ตั้งศูนย์ไม่เลยเราตั้งศูนย์เนี่ย
เฮ้ยกดดันมาก แสงดิ
โอ้โหมันจะออกตอนไหนไม่รู้ ไอ้โหแป๊บนึงไอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย บอกแล้วจะออกตอนไหนไม่รู้ กูจะออก เหี้ยทำไมอ่ะ แซงยังไงวะเนี่ย เหี้ยมอไซค์
ไม่ไหว
ไอ้เหี้ย แซงยังไงอ่ะ
มาขยันปั่นซะด้วย ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เขาเมาหรืออะไร